สวัสดีครับท่าน ผู้ชมครับ วันนี้ ผมจะ ให้ท่านผู้ชมได้มาชม เสือหลวงพ่อเปิ่นอีกนะครับ ก็ความสวยก็ ก็สวยนะครับ มาดูครับ ความสวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ดูดูลูกตาดูตาครับ ความ แบบหน้าตานี่ดุดันนะดูแบบนี้ ดูแบบนี้นี่ดุดันนะ อันนี้ หลวงพ่อเปิ่นอีก อีกรุ่นนะ นี่ดูตาเนื้อนะครับดูตาเนื้อ ดูตาเปล่า ชัดเจนนะ มีรอยตะไบ ด้านล่าง ถ้าลอกเลียนนี่คงยากนะครับ มาดูความขรุขระของ ของเนื้อนะ เนี่ย ความ ขรุขระของเนื้อนะ จากการ หล่อน่าจะจากการหล่อนะ ถ้าลอกเลียนนี่ก็น่าจะยากเลยนะ เดี๋ยวดู ดูแบบขยาย ขยายไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าดูก่อน หรือว่าจะดูแบบตาเนื้อจะชัดกว่านะ ก็ มาดูความ ความสวยของเนื้อผิวนะฮะ ของเนื้อผิว เนี่ยครับ อ่านี่ อันนี้มือจะสั่นนะมือจะสั่นนะ มาดูเนื้อผิว เนื้อจะ มือจะสั่นนะ เนี่ยครับ เนื้อผิวก็สวยงามเหลือเกิน นี่ ส่วนรอยตะไบเนี่ยไม่ ก็ชัดเจนอยู่นะ รอยตะไบ นะครับ ถ้าดูตาเปล่าจะจะดีกว่านะ ดูตาเปล่าจะดีกว่า ชัดเจนกว่าดูกล้องนะดู แบบซูม นี่ นะครับ เนี่ย สวยไม่ต้องพูดถึงนะ เนี่ย ราคาไม่ต้องพูดนะเอาศรัทธาไปก่อน นะครับ นะครับพี่น้อง ชม เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ